มาวายล็อกสองแบบนี้ สี่แถว ไป วายล็อกสาม กำไรตอนนี้พุ่งไปที่ เก้าพัน แล้วนะฮะ ห้าเหรียญไปแล้วนี่ไปต่อวายล็อกสองล็อกสามมาดิคูณห้าแบบนี้แล้ววายล็อกสามมารออยู่แล้วแล้วจีแดงมาตัวอะไรบ้างโอ้โหสวยๆไปครับผม แม่ โอ้ เอาละครับก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมนะฮะเฮียไหมเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกมหมาจองเวสองกันอีกเช่นเคยนะครับผมมาวันนี้นะฮะผมเลิกงามยามดีนะฮะห้าทุ่มยี่สิบเอ็ดนาทีนะครับผมผมมาเล่นเกมมาจองเวสองโชว์เพื่อนเลย นะฮะเออกดเข้าเกมมานะเพื่อนๆนะก็เหมือนเดิมครับเปิดหัวเกมด้วยไม้ละหนึ่งบาทนะครับผมหรือไม้น้อยที่สุดหรือประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเงินทุนนะครับผม auto สิบครั้งหรือเป็นสามสิบครั้งก็ได้นะครับผมกดทิ้งๆนะครับผมเป็นการเปิดหัวเกมหรือการล้างหน้าเสือนั่นเองนะครับผมนะเออ ผมจะกดทิ้งแบบนี้ก่อนนะครับผมทุกๆครั้งนะ หลังจากนั้นก็ขยับมาที่นะครับผมเอ่อ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินทุนนะครับผมหรือประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นี้ก็ได้นะเพื่อนนะแต่ผมจะเริ่มต้นกดที่ประมาณสามสิบบาทก่อนนะเพื่อนนะหลังจากนั้นก็ขยับมาที่ เอ่อประมาณสี่บาทหรือไม่ก็เอ่อสี่เอ้ยไม่ใช่ สี่สิบ สี่สิบบาทหรือไม่ก็ประมาณหกสิบบาทอะไรเงี้ยผมได้หมดนะครับผมตามเงินทุนของเรานะครับผมก็คำนวณกันเอานะครับผมอ่าตั้งตั้งง่ายๆนะครับผมประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินทุนนะครับผมประมาณนี้นะโอเคตามนั้นนะเพื่อนนะอ่าโอเคจบกันไปนะครับผมสำหรับอ่าจะบอกทรงบอกสูตรการกดนะครับผมนะเออจริงๆแล้วนะเพื่อนคนไหนที่แบบว่า ไม่ไม่ชอบกด สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ กดน้อยกว่านั้นได้ไหมได้อันนี้ผมบอกเลยได้นะแต่ผมแนะนำให้ทุนหนาๆไว้ก่อนเนี่ยครับผม ดอกนี้เข้าวายมารัวๆนะครับผมแล้วได้คูณห้าไป โอเค แตกไปถึง สามพันสองร้อยเก้าสิบแปด บาทนะครับผมถือว่าโอเคเลยนะฮะ อันนี้ยังยังแบบเบเบอยู่นะ ยังต้นอยู่นะโอเค ตอนนี้ ห้าพัน แล้วอ่ะเออก็มาดิครับผม อ่ะมาอย่างนี้นะฮะ ออโต้อยู่บ้างไม่ต่อนะแต่ผมขอไม้สามสิบไปก่อน เออ จริงๆจะเพิ่มกันเลยก็ได้นะอืมเพื่อนๆกดทิ้งๆไปก่อนก็ได้นะเปิดหัวเกมแบบยังต่อไม้สามสิบก็ได้หรือพอมันดูทรงดีๆค่อยกดเพิ่มไปก็ได้นะครับผม นะ อ่ะโอเค แต่ผมแนะนำไม่เพิ่มนะอันนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยนะพอมันเอ่อกำไรเราขึ้นแล้วแนะนำแล้วรีบดันเพิ่มไปเลยนะครับผมเพราะว่าถ้ามันเข้ามาทีถ้าเราไม่เพิ่มมันเสียดายทีหลังอันนี้บอกเลยแย่เลยนะมันจะทำให้เราเสียเวลาหรือว่า ในอนาคตมันอาจจะไม่เข้าแล้วก็ได้นะอันนี้ผมบอกไปก่อนนะเออถ้าจะให้มันเสียก็เออปล่อยเสียแม่งเลย บทวันไหนอ่ะอันนี้ผมพูดจริงๆเลยนะวันไหนบทแม่งจะเสียแม่งเสียเล่นยังไงแม่งก็ก็ไม่ขึ้นอ่ะเออแต่บทแม่งจะได้กดยังไงแม่งก็โดนกดยังไงแม่งก็ถูก เอานี่ครับผมได้มาอีกแปดร้อยสิบบาทโอ้โหเหลือจะเชื่อ เอาเรื่องจะจัดครับผม ถือว่าโอเคเลย นะฮะตอนนี้ ไปที่ หกพัน แล้วนะครับผม เอามา ไป ตอนนี้ขยับที่ไม้ร้อยนะจ๊ะเอ้ยเหมือนเดิมเลยนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมไม่สนับสนุนเล่นตามนะ ถ้าเมื่อดูเป็นวิทยาทานกันแล้วกันนะครับทุกคนอ่ะโอเค ไปนี่ที่มารอกันยาวๆ เย่ เอามาห้าแถวมาแบบนี้ไม่ใช่ห้าแถวหรือห้าเหรียญ แล้วนี่ อ่าห้าเหรียญมาสวยๆจีนเขียวไปต่อยาวๆแล้วเปลี่ยนเป็นวายล็อกสอง ห้าเหรียญไปต่อยาวๆคูณห้าแล้วตรงนี้ขอตัวดีๆมาหน่อยโอ้ไม่มานะฮะไม่เป็นไร ไปกันต่อไม้ร้อยนะเก่งกันเยี่ยวเหนียวนิดหนึ่งนะฮะ ไป วายมา สองเหรียญได้อยู่โอเค จริงๆนะมาจงเวสองไม่ต้องไม่ไม่จำเป็นต้องลุ้นเข้า free game หรือเข้า scatter ก็ได้นะอันนี้ผมพูดจริงลุ้นแค่แตกนอกแม่งก็เยอะแล้ว แค่เนี้ยวิ่งคืนคูณห้าไปอย่างนี้แม่งก็ถือว่าโอ้โหสุดติ่งแล้วนะบอกเลยแล้วนี่ครับผม แตกไป สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทครับผม เหลือจะเชื่อ วายครับผม ล็อกสองล็อกสามแบบนี้ เอาเรื่องจัดแล้วนี่เป็นห้าเหรียญมาแล้วนี่ครับผมเป็นจีนี่มา เอาดิ ไปไม้ร้อยไปต่อยาวๆ อ่ะ มา วายล็อกสองแบบนี้ สี่แถว ไป วายล็อกสาม กำไรตอนนี้พุ่งไปที่ เก้าพัน แล้วนะฮะ ห้าเหรียญไปแล้วนี่ไปต่อวายล็อกสองล็อกสามมาดิคูณห้าแบบนี้ไม่รู้วายล็อกสามมารออยู่แล้วแล้วจีแดงมาตัวอะไรบ้างโอ้โหสวยๆไปครับผม แม่ดอกเมื่อกี้ได้มาพันเก้า แล้วก็เงินรางวัลก้อนโตก็เด้งขึ้นมาครับผมไหลๆไปน่าจะเป็นสามพันนะครับผมโอ้โห เอาเรื่องจัดๆครับทุกคน บทมันจะมามันก็มามาบอกเลย ตกกระจายลั่นห้องกันเลยทีเดียว <laughs> โอเคครับผมหมดไปนะออโต้ครั้งนี้ผมว่าผมไม่ไปต่อแล้ว กำลังดีนะฮะ กำไรหมื่นสองจริงๆนะไอ้ทุนพันกว่าบาทเนี่ย กำไรได้มาสักสี่ห้าพันนี้พอก็ได้ก็พอแล้ว แต่ผมคิดว่าเออเดี๋ยวขอกดไปสักหน่อยแล้วกันสัก ขออีกสักสองสามนาทีอย่างเงี้ยครับผมแล้วมันก็ดันเข้ามาอีกนะครับผมก็ถือว่าโอเคเลย เอาแล้วครับผมสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ดีกว่านะสำหรับเพื่อนคนไหนที่ชอบอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะอ่ะสำหรับเพื่อนคนไหนยังไม่มีที่เล่นหรืออยากเล่นด้วยกับผมก็ตามผมมาได้ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนะครับผมฝากกันด้วยนะรับรอง ระเบิดระเบ้อบอกไว้ก่อนเลย สำหรับวันนี้ก็ไปจริงๆแล้วสวัสดีครับ